โยสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่ผมโจนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่เกม Blox Fruits นะครับผมอ่ะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้ผมจะมาหาผลปีศาจนะกับเรือครับก็คือเรือเรือทหารทหารเรือนี่แหละไม่ใช่เรือผีสิงนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าโลกที่สามเนี่ยมันจะมีเรืออยู่สองแบบนะครับก็จะมีเรือทหารเรือที่เป็นสีทองจะมีสามลำกับเรือผีสิงที่มีสองลำนะครับ ผมบอกเลยว่า เรือของทหารเรือเนี่ยหรือเรือที่คนเรียกว่าอะไรนี่แหละอะแล้วแต่คนเลยนะครับแต่ผมเรียกว่าเรือทหารเรือนะมันจะมีผลปีศาจ drop ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโอกาส drop เนี่ยมันค่อนข้างมีสูง โอเคครับตอนนี้ผมฆ่าเจ้าทะเลเสร็จไปเรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวใช้เวลาสองนาที <laughs> ผลคิสเนะแม่งฟาร์มโคตรลำบากโอเคผมจะหาเป็นผลแมกมาหรือไม่ก็ผลพระนะแต่ผมคิดว่าผลแมกมามันมีโอกาสฟาร์มได้ไวกว่านี้นะครับเป็นแมกมาตื่นนะผมบอกเลยว่าต้องเป็นแมกมาตื่นเท่านั้นนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรารอเรือมันเกิดนะครับตอนนี้รอเรือเกิดอย่างเดียวอ้าวโอเคพูดถึงก็เกิดแล้ว นี่นะครับคือเรือสามคันนี้นะครับคันใหญ่มันจะมีโอกาส drop ผลปีศาจสูงมากๆครับคือตอนนี้ผมไม่ได้มีคูณอ่า drop คูณหรืออ่า drop คูณสองผมไม่มีเลย นะครับแม้แต่คูณเงินผมก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็อ่าอันเนี้ยก็คือผม อยากได้ผลปีศาจที่มันว้าวกว่านี้นะครับแล้วก็ ขี้เกียจไปหาตามจุดต่างๆด้วยก็เลย มาหาตามเรือดีกว่าผมคิดว่าเรือผมมีโอกาสได้มากกว่าที่เราต้องไปหาตามจุดนะครับ โอเคมาดูกันว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างครับโอเคเฮ้ย drop แมกมาไอ้เหี้ยได้แมกมาหนึ่งผลแล้วนะทุกคนหนึ่งผลแล้วนะนี่คือแมกมานะครับ ไอ้เหี้ยได้แมกมาหนึ่งผลโอ้ยัดเข้ อ่าแมกมาครับผมพูดถึงผมได้แมกมาเลยนะและผมจะกินแมกมาผลนี้นะครับเพื่อต่อยอดเป็นผลต่อไปแต่ผมจะนับไว้ว่าผมได้หนึ่งผล โอเคเดี๋ยวหาว่าทุกคนไม่เชื่ออ่ะไหนๆก็มาเจอเจ้าทะเลแล้ว ผมจะให้ดูนี่ มีโอกาสเก็บได้นะมีโอกาสเก็บนะครับเห็นไหมนี่ที่ผมถืออยู่นี่คือผลแมกมานะครับ ไม่ได้จัดฉากเด้อโอเคขอเก็บก่อน ก็เดี๋ยวเจ้าทะเลเนี่ยผมจะฆ่ามันให้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเจอฉลามเจ้าทะเลหรืออะไรเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมจะฆ่าไม่ให้หมดเลยแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเจอฉลามเนี่ย ผลคิสเน่เนี่ยมันไม่สามารถฆ่าฉลามได้อยู่แล้วครับมันสู้ไม่ได้เลย แม้แต่เจ้าทะเลเนี่ยมันก็ยังจะสู้แทบไม่ได้เลยครับ เห็นไหม มันสู้ไม่ได้ถ้าผมไม่ไม่ได้ใช้ อาร์ วี สี่ เผาฉลามมาผมบอกเลยว่าผมตายตั้งแต่โดนกดน้ำแล้วครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดจะมาล่าเนี่ย ผมบอกเลยต้องเป็นเผ่าฉลามเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันลงทะเลไม่เป็นไรครับ หรือไม่ก็เป็นพระก็ได้นะแต่ผมคิดว่าพระมันค่อนข้างที่จะฟาร์มนานไปนิดนึงนะครับแล้วมาเจอเพื่อฉลามอย่างเงี้ยผมคิดว่าฉลามมันก็ พระมันก็แทบสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะ แต่ถ้าเกิดแบบแรงๆได้ชัวร์แม็กมาครับ ว้าวสุด โอเคตอนนี้นะครับ เจ้าทะเลก็เกือบตายแล้วอืมตายเลยนี่พูดถึงก็ตายเลยนะครับ ก็โอเคผลแรกเราคือแมกมานะทุกคนจำไว้นะผลที่หนึ่ง โอเคตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว เพิ่งเจอเรือลำที่สองนะครับเนี่ยคือเรือเรือสีทองเนี่ย เพิ่งเพิ่งเจอเว้ยผมพูดตรงๆ เวลาที่เราจะมาล่าอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะหาไม่ค่อยเจอแต่เวลาที่เราไม่อยากจะหาเนี่ยมันเจอบ่อยมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อเกาะ ลับหรือเจ้าทะเลหรือฉลงฉลามเนี่ยเราไม่อยากเจอเราเจอประจำครับผมพูดตรงๆเลย แล้วดูดิผลคิสเน่มันฟาร์มค่อนข้างลำบากเดี๋ยวผมจะกินผลแมกมาเพื่อที่จะฟาร์มแล้วนะครับ มันไม่ไหวจริงครับเห็นปะ ขนาดเรือเรือผมแทบจะพังอ่ะเพิ่งเบิกมาใหม่อ่ะดูดิแม่งไถชนไถชนอ่ะโอ้ โอ้ยเฮียไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริง โอ้ดิเห็นปะ skill คิสเนะคือปาแทบไม่ปาไม่โดนเลยอ่ะ คือปาไม่โดนเลยอ่ะได้เจ็ดสิบห้า fragment ถือว่าโอเค โอเคครับทุกคนผมไม่ไหวกับเจ้าทะเลแล้วก็ บอสฉลามแล้ว <laughs> เจอติดติดสามสี่ตัวต่อกันไม่ไหวจริงๆว่ะทุกคนผมอยากจะฆ่ามันมากๆนะผมหมั่นไส้มากๆคือ เรือผมอะสิบกว่าลำเบิกออกไปเจอแต่บอสฉลามเจอแต่บอสฉลาม ไม่ไหวว่ะแม่งแตกหมดเลยอะ แล้วผมก็ค่าหัวผมลดเรื่อยๆนะผมไม่ไหวจริงครับผมต้องการที่จะ กินแล้วนะครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่กิน คือ จะไม่กินเลยนะครับแต่ไม่ไหวต้องกิน นะครับมันไม่ไหวจริงอันนี้มันผ่านมาเกือบครึ่งวันแล้วมันไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยฟาร์มยังไงก็ฟาร์มไม่ได้ออกไปสิบกว่าลำแม่งโดน บอสฉลามตบเกลี้ยงโอ้โหแม่งโคตรทรมาน ไม่ไหวจริงว่ะต้อง ต้องพึ่งแหละแมกมานะครับ ต้องพึ่งแล้ว <laughs> ไม่ไหวจริง โอเคเดี๋ยวหาว่าผมโกหกผม fake ผมแม่งตัดต่อเนี่ยเห็นปะเพิ่งเบิกเรือออกมา แป๊บเดียวเองยังไม่ไปถึงไหนเลยเห็นปะเพิ่งเลเวลสี่แม่งเจอส้นตีนโอ้โห แล้วดูดกูลงมาด้วยกูแตกกูแตก ขึ้นครับขึ้นขึ้นให้ไวขึ้นให้ไวแล้ว skill รัวๆเห็นปะถ้าเรามีผล แมกมา ผมบอกเลยว่าอะไรก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับเราผมพูดเลยนะครับเห็นปะบอสฉลามโดน skill ผมรัวๆเนี่ยค่อนข้างที่เกือบจะตายแล้วนะครับเห็นปะ ดูดิ เนี่ย ตูม แล้ว skill ไปเห็นปะเป็นหมื่นขนาด ping อะเนี่ยโอ้ ดูดิยุบอะ หมื่นแปดอะ skill เดียวอะ เนี่ยไปอีกเนี่ยไปเอาไปอีกชุดหนึ่งเนี่ยดูดิ อยู่ไหวปะล่ะ พอเราจะตกเราก็ขึ้นครับพอเราจะตกเราก็ขึ้นเห็นปะ skill ชุดหนึ่งเนี่ยมันเกือบ damage เกือบสองหมื่นอยู่แล้วแล้วบอสฉลามเลือดมันเท่าไหร่วะสามแสนหรือแสนกว่าเนี่ย มันมันค่อนข้างที่จะตายง่ายๆเลย และบางทีผมเจอสองตัวนะครับบอสฉลาม คือไม่ได้ต้องการที่จะมาหาเลยนะครับแม่งเจอสองตัวพร้อมกันบางทีเคลียร์ตัวนี้เสร็จไปเจออีกตัวหนึ่ง แล้วไปเจออีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปเจออีกสองตัวอย่างเงี้ยคือมันไม่ไหววะ มันหัวร้อนมากๆครับและค่าหัวผมลดลงเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ยไม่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 กูตายอย่างนี้กูตาย เอ้าพุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดนเฮ้ยยา กูสู้นะกูสู้นะกูสู้เอ้ยอย่าทำกูดี เกือบตาย แล้ววันที่ผมอัดคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าผมไม่สบายด้วยนะครับก็ ถ้าแบบคลิปนี้ผม on air ไปแล้วเนี่ยก็ขอพักตัวอีกสักสองสามวันนะครับ ดูดิเพิ่งเบิกเรือมาใหม่ เห็นไหม ทุกคน ผมไม่ได้ fake ไม่ได้เหี้ยเลยแม่งมาอีกแล้ว นะครับและเลือดเรือผมก็หายไปอีกแล้ว โอ้โห ผมขอตัดช่วงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมันเป็นช่วงที่แบบทรมานจิตใจผมสุดๆแหละเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปตัดไปหาเจอเรือกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะ นานนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็นานมากๆแล้วเพราะว่าผมอัดคลิปมาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ นี่จะหกโมงเย็นละ คือหาเรือได้แค่ ไม่กี่ลำนะครับเรือหาโคตรยากเลยเจอแม่งแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้หลามนี่แหละ โอเค โอเคมาไอ้เหี้ยเคลียร์ฉลามเสร็จเจอเรือต่อมาดิอืมมา คิวครับผมบอกเลยว่าเรือลำนี้แตก ก็ต้องไปเบิกใหม่คือมันเสียเวลามากๆนะครับคือเรือแตกเบิกใหม่เรือแตกเบิกใหม่ แล้วมันซ่อมเรือผมซ่อมได้แค่ทีละสิบทีละสิบอ่ะมันค่อนข้างช้าเห็นปะก็ได้แค่เจ็ดสิบห้า fragment นะครับรวมเรือน้อยด้วยก็ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า fragment ได้แค่นี้จริงๆครับแล้วเรือผมก็ใกล้แตกแล้วเจอฉลามสองตัวแล้วก็เจอ เรือ เรือทองยิงอีกครับก็เรียบร้อย ง่ายๆ โอ้ย กูตาย กูตายโอเคกูบั๊กด้วยเอาเจริญอ้าวกูบั๊ก ไป ไปลูกพ่อหนี <laughs> เหลือเก้าสิบฟ้า หนีดิ เห็นไหมครับ ผมซ่อมเรือค่อนข้างลำบากมากๆคือมันซ่อมทีละสิบอ่ะ มันมันไม่ไหวจริงเว้ยมันซ่อมนานมากๆครับก็คือเราต้องเนี่ยตายไม่ตายดิคือเรือแตกเบิกใหม่มันจะเสียเวลาตรงนี้นะครับ อ่าเจอเจ้าทะเลโอเคได้ครับได้เล่นเลยจังหวะเนี้ยเอาเจ้าทะเลแล้วผมก็ไปเบิกเรือใหม่นะครับปล่อยให้ เฮ้ยโห มาทีละสองอ้าเรือกูแตกกูไม่ทันได้ฆ่าเรือ มาถึงยิงเรือกูแตกเลยเห็นปะพอเลือดเราน้อยเนี่ย เรือมันยิงเรือเราแตกแล้วเรือมันจะหายไปทันทีคือเวลาที่ผมเสียไปเนี่ย ค่อนข้าง เกือบเป็นวันนะครับคือมันมันช้าตรงเนี้ยมันเจอทั้งฉลามเลือดเรือผมหายเจอเจ้าทะเลเจออ่าเรือผีสิง เจออ่า ทุก ฉลามกิกกี้ฉลามนู่นฉลามนี่ปลาบิน เลือดเรือหายแน่นอนผมบอกตรงว่าเลือดเรือหายยิ่งเจอเรือด้วยกันยิงเนี่ย มันหายไวมากๆไม่ว่าจะเป็นเรือผีสิงหรือเรือ อ่า เรือที่เรา drop ผลปีศาจครับคือมันหายไว มันเสียเวลาตรงนี้เห็นปะผมต้อง teleport กลับ โพชิอา เกาะทิกิทุกครั้งเลยนะครับ มันเสียเวลามากๆนะครับผมนี่นี่เวลาเกือบเป็นวันแล้วนะผมเพิ่งได้แค่นี้เองเห็นไหม เนี่ย มันได้น้อยมากๆเว้ยเห็นปะมันไม่ได้เลย โอเคตอนนี้ก็เบิกเรือออกมาใหม่ครับยังอยู่ที่อ่าเวลสองนะครับแต่ก็เจอเรือพวกนี้แล้วนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีของเรา ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราเลยเผื่อเราได้ผลปีศาจที่มันว้าวกว่านี้ มีน้องในดิสผมมาช่วยฟาร์มแป๊บหนึ่งมันบอกว่ามันได้ผล เวนอม ผมร้องฮะกูฟาร์มทั้งวันมึงได้เวนอมเลยเหรอมึงมาแป๊บเดียวเนี่ยนะ เอ้าเรือหายเอ้าเอ้าเรือหายแต่ยังว่าล่ะครับคือ น้องผมเนี่ยมันมี drop คูณนะครับผมคูณหรือคูณ drop นี่แหละอะแล้วแต่คนเรียกนะครับ คือมันมีทุกอย่างทั้งคูณ drop ทั้งอ่า คูณตังนะครับผมมันมีทุกอย่างแต่ผมไม่มีไงคือผมมาเป็นแบบสายฟรีผมอยากให้น้องๆได้เห็นเนี่ยว่าสายฟรีเราเนี่ยเราก็หาของได้นะครับไม่ต้องพึ่ง เพื่อไอ้นี้มากมายนะครับ เราก็หาได้นะครับผม โอเค ได้ยังว่าโอ้มึงจะดันไปไหน มึงจะดันไปไหนเพื่อนเรือเรือกูพัง เรือเลือดกูหายไปครึ่งหลอดแล้วเห็นปะเราเจอเรือสองคันเนี่ยเลือดเราหายเกือบหมดเลยนะ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากมากๆแล้วดูดิเลือดเรือแม่งโคตรโคตรหนา โอ้โห และไม่ได้อะไรเลยได้ เงิน fragment เท่านั้นเท่านั้นเลยนะครับผม โอเค โอเคนี่เป็นเรือลำที่ เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ได้แม็กมาฟุกได้แม็กมาลูกเดียวจากนั้นไม่ได้อีกเลยนะครับมีน้องมาช่วยฟาร์มนะครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟปกตินะมีน้องเข้ามาช่วยไม่ได้ช่วยหรอกแม่งเข้ามาแย่งไอ้เหี้ย แม่งได้เวนอม จากนั้นมาผมไม่เคยได้อะไรอีกเลยนะครับผมรวมรวมกับของน้องผมไหมไม่ต้องรวมหรอกเพราะว่ามันคนละคนกันนะครับ โอเคมา โอเคแตกหมดครับไม่เหลือเลย โอเคครับเรือตอนนี้มีเลือดอยู่แปดร้อยผมไม่คิดว่าเรือผมน่าจะแตกก่อนนะครับเพราะว่า มันไม่น่ารับ damage ไหวขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเราฟาร์มตัวเล็กไวเนี่ยเรือเล็กไวเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะ จัดการเรือใหญ่ได้นะครับเพราะเรือใหญ่มันยิงค่อนข้างช้านะครับแต่มันยิงแรงมากๆไม่นะไม่กูติดบั๊กไอ้เหี้ยเรือไม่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 ขอละขอละอือเจ็ดสิบห้า fragment ถือว่าสวย โอเคครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมฟาร์มเรือไปแล้วหนึ่งลำนะครับแต่เครื่องอัดเนี่ยไม่ได้เครื่องอัดโปรแกรมอัดผมเนี่ยมัน error ช่วงนั้นนะครับ แล้วผมก็ได้ผลสปริงมาอีกหนึ่งผลนะครับ ก็รวมแล้วเป็นสองผลเนาะ โอเค <laughs> เนี่ยเห็นปะมันยังอยู่ในคลัง item ผมอยู่เลยผมยังไม่ได้เก็บเลยเห็นปะเนี่ย คือผมได้ผลสปริงมาตอนนั้นเครื่องอัดมันเสียนะครับมันไม่ได้เสียหรอกมัน โปรแกรมมัน run มัน run แค่รอบแรกได้แต่รอบหลังมัน run ไม่ได้ผมก็งงมากตอนนี้ไปแก้แล้วอาจจะปกติแล้วนะครับ ก็ผมได้แล้วสองผลนะครับเวลาเกือบ จะ เที่ยงคืนเฮีย เดี๋ยวผมฟาร์มอีกนิดหน่อยนะครับผมก็จะพอแล้ว น่าจะครบยี่สิบสี่ป่ะตั้งแต่หกโมงตั้งแต่หกโมงเช้ายันยันเกือบเที่ยงคืนผมจะฟาร์มอีกหน่อยนึงผมก็จะพอแล้วนะครับน่าจะเกือบเกือบครบยี่สิบสี่แล้วล่ะผมขี้เกียจแล้วว่ะผมขี้เกียจเบิกเรือขี้เกียจเล่นแล้วนะ เชื่อไหมผมทำคลิปเนี้ยผมเอียน Roblox เลยผมเอียน Blox Fruits มากๆคือแม่งชีวิตวน loop ที่เหี้ย โอเคได้เจ็ดสิบห้า fragment นะครับคือชีวิตแม่งโคตรวน loop ได้แค่นี้จริงๆโอเคเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เรือแม่งแตก เหี้ยผมไม่ได้ดูผมไม่ได้ดูและสิ่งที่ผมมันได้เห็นไหม สิ่งที่มันได้ ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูจริง นี่คือผลที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับถ้าไม่รวมแมกมาที่ผมแดกไป ผลหิมะ โคตรว้าวผมบอกเลยว่าว้าวจัด เรือมันแตกผมไม่ได้ดูผมไม่ได้มองเลย ผมยอมรับว่าผมไม่ได้มองเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ว้าวจะจัดเฮ้ยอย่างชอบอ่ะเฮ้ยดูดิ โอ้ไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะ ชอบว่ะโอเคผมขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับคือมันไม่ไหวจริงแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปผลในโลกที่สองก็แล้วกันเพราะว่าผมจะกลับเป็นโลกที่สองนะครับแล้วก็จะไปอ่ากินผลคิซึเนะที่น้องผมหามาให้ด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวจริงนะครับ นี่ผมจะขอสรุปตอนที่มันอัปเดตแล้วก็แล้วก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าผมไม่ไหวจริงไม่ไหวแล้วนะครับ มันรู้สึกเบื่อและเอียนมากๆ เดี๋ยวผมจะขอสรุปในวันที่มัน อัปเดตแล้วเปลี่ยน patch แล้วนะครับผมจะอัปเดตแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปละไอ้เหี้ย แรกก็ว่าจะไปนะครับเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เรือมันเกิดมาแล้วผมก็ฟาร์ม ปกติเลยนะครับได้ผลบอมมานะครับแล้วปรากฏว่าผลบอมเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับ คืออย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยผมไม่ได้เติมและผมเก็บผลไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องจำใจทิ้งนะ <laughs> จำใจทิ้งไอ้เหี้ย ไปละไอ้เหี้ย โอเค วันนี้คือวันอัปเดต patch นะครับแล้วก็ อ่ามาสรุปผลว่าผมได้กี่ผลนะครับผลกราวิตี้เนี่ย อันนี้ผมไปสุ่มได้นะครับส่วนผลที่ผลที่ได้ก็คือผลหิมะนะครับผมอ่ะหิมะหนึ่งนะครับผมแมกมาสองนะครับ แล้วก็ผลระเบิดผลที่สามนะครับแล้วก็สปริงนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็ได้ทั้งหมดสี่ผลนะครับผม แค่นั้นเลย สี่ผลแค่นั้นจริงๆ